อ่ะเล่าเล่าเรื่องวันเกิดให้ฟังหน่อยว่าโอ้โหคุณน่าผมว่าคุณน่าจะไปทำงาน organizer นะฮะ
<laughs> มีแต่คนบอกครับคนบอกอย่างนี้เหมือนกัน
เล่าให้ฟังหน่อยว่าเตรียมตัวยังไงบ้างกับการวางแผนเซอร์ไพรส์น้องเบสในวันเกิด
คือผมไม่ได้เตรียมการอะไรไว้แบบนั้นนะคือผมรู้สึกว่าใกล้ๆวันเนี่ยถ้าผมรู้สึกว่าเฮ้ยเราอยากทำอะไรอ่ะผมก็จะทำผมคิดอะไรได้ผมก็จะทำอืมอย่างวันเกิดเนี่ยอย่างวันเกิดน้องเนี่ยคือเราก็รู้สึกว่าเราจะทำอะไรดีให้น้องมีความสุขให้น้องมีรอยยิ้มผมอยากทำกล่องของขวัญเป็นกล่องของขวัญที่เปิดได้จริงๆตอนแรกที่ทำไว้เนี่ยคือกะว่าเปิดแบบพอแบบมีคิวปั๊บเปิดปั้งปั้งลงสี่ด้านเลยแล้วก็กล่องข้างบนเนี่ยลอยขึ้น
อืม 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 โอ้โหคุณจินต
คือคืออย่างนั้นเลยคือคิดว่าอย่างนั้นคือหลอกหลอกเบสเนี่ยเข้าไปข้างใน
โอ้โห อ่า
ว่าเป็นร้านอาหารแล้วเหมือนพามาดินเนอร์
เออ
อืมแล้วก็พอมีให้คิว
ฮะ
ทีมงานเบื้องหลังแล้วเขาก็จะเปิดปั้ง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 เปิดออกมันก็จะดูเป็นแบบเฮ้ยแล้วผมก็เอาแฟนคลับเข้ามาล้อมอะไรอย่างเงี้ยฮะคือผมรู้สึกว่าเขาจะรู้สึกได้ว่าเฮ้ย
อ่า คนที่รักเขามามาอยู่ด้วยเนาะ
ใช่คนที่อยู่รักคนที่คนที่รักเขาเนี่ยมาอยู่ข้างๆเขาในวันนั้น
อืม
มันไม่ใช่แค่ผมแต่ว่าเฮ้ยมันยังมีอีกหลายคนที่เป็นกำลังใจให้เขา
อืม
ใครๆในโลกใบนี้ ไม่มีที่เป็นเหมือนเธอ รู้เลยเมื่อเราได้พบและยิ่งได้เจอก็รู้เลยว่าเป็นเธอ คนที่เคยเฝ้ารอ ไม่ต้องมาไกลกว่านี้ แค่ได้รักเธอก็พอ เรื่องเดียวที่
วันนั้นหลังจากจบเซอร์ไพรส์กล่องของขวัญแล้วไปดินเนอร์กัน
ใช่ครับ
เพชรหกกะรัตเลยเหรอตรงๆคุณใจป้ำมากเลยนะ
ที่สุดแล้ว You my best
ต้องบอกว่ามันก็เป็นของขวัญเนอะผมว่าถามว่ามันมีมูลค่าไหมมันก็เป็นมันเป็นสิ่งที่มันมีมูลค่าแต่ผมรู้สึกว่ามันมันยังเทียบกับมูลค่า ของสิ่งที่แม่เขาทำให้ผม ที่เบสมีให้ผมกับพ่อมีมีให้ผมเนี่ยไม่ได้เลย
อืม
เพราะว่า ระยะเวลาหนึ่งหนึ่งปีกว่าๆที่ผ่านมา เฮ้ยมันทำให้ผมรู้สึกว่าเขา เขาควรได้อะไรที่มากกว่านี้ด้วยซ้ำแต่ผมก็จะพยายามที่เฮ้ยหามาให้
ผมอยากรู้ว่าคืนนั้นน่ะดินเนอร์จบแล้วเขาพูดอะไรกับคุณอ่ะคุณบอกได้ไหมอ่ะมันต้องมีคำพูดแบบพี่ตรงขอบคุณนะคะหรือยังไงเขาว่ายังไง
เขาก็ขอบคุณครับขอบคุณแล้วก็เขาบอกว่ารักพี่นะอะไรเงี้ยครับเขาก็รัก
เออ
เขาก็บอกยาวบอกยาวแหละเขาก็บอกยาว
อ่าอ่าผมขอสั้นๆหน่อยเขาพูดว่าประมาณประมาณไหน
เขาก็ขอบคุณที่เข้ามาชีวิตหนูนะอะไรเงี้ยฮะก็
อ่า
พี่หนูอยากให้พี่แบบอยู่ด้วยกันแบบนี้ตลอดไปอะไรเงี้ยฮะประมาณนี้ประมาณนี้
อืมอืมอืมมันมีช่วงหนึ่งที่แบบว่าอยากจะถามก็คือคุณแม่ของเบสเขาขึ้นมาพูดนะครับแล้วเขาบอกว่า ว่าที่ลูกเขยเนี่ยว่าที่ลูกเขย
ถ้าแม่คิดอย่างนั้นแล้วได้